การควบคุมกระบวนการผลิตน้ำแข็งบริโภค จากบทที่ เจ็ด ของคู่มือสำหรับผู้ควบคุมการผลิตน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำแร่ธรรมชาติและน้ำแข็งบริโภค โดยกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีภูมิอากาศแบบร้อนชื้น ประชากรจึงนิยมบริโภคน้ำแข็งกันมาก โดยคำว่าน้ำแข็ง หมายถึงน้ำที่นำมาผ่านกรรมวิธีทำให้เยือกแข็ง ซึ่งแบ่งเป็นสองชนิดตามกรรมวิธีการผลิตดังนี้ หนึ่ง น้ำแข็งชนิดซอง เป็นน้ำแข็งที่ผลิตโดยวิธีการแช่แข็งในบ่อน้ำเกลือ มีสองชนิดคือ หนึ่ง น้ำแข็งใช้รับประทานได้ ซึ่งจะต้องใช้น้ำที่ผ่านขั้นตอนการปรับคุณภาพ แล้วนำไปผลิตเป็นน้ำแข็งก้อนใหญ่ จะมีขั้นตอนการเป่าลมเพื่อให้น้ำแข็งทั้งก้อนใส สอง น้ำแข็งใช้รับประทานไม่ได้ นิยมใช้ในทางการประมงเพื่อแช่อาหารทะเล กรรมวิธีเช่นเดียวกับน้ำแข็งที่ใช้รับประทานได้ เพียงแต่ไม่มีขั้นตอนการเป่าลม ทำให้กึ่งกลางก้อนน้ำแข็งไม่ใสมีสีขาวขุ่น สอง น้ำแข็งชนิดก้อนเล็ก เป็นน้ำแข็งที่ทำด้วยเครื่องจักรอัตโนมัติ มีลักษณะเป็นหลอด ก้อน หรือเกล็ด ซึ่งมักเรียกกันติดปากว่าน้ำแข็งยูนิต สำหรับในบทนี้ จะกล่าวถึงเฉพาะน้ำแข็งที่ใช้รับประทาน หรือน้ำแข็งบริโภค ทั้งน้ำแข็งซองและน้ำแข็งยูนิต เนื่องจากมีผลกระทบต่อสุขภาพผู้บริโภค จึงจำเป็นต้องควบคุมกระบวนการผลิตอย่างถูกต้อง ซึ่งสถานที่ผลิตน้ำแข็งหลายแห่ง ขาดการควบคุมคุณภาพน้ำที่ใช้ในการผลิตอย่างเหมาะสม เนื่องจากผู้ประกอบการไม่มีความเข้าใจที่ถูกต้อง ว่าระหว่างกระบวนการผลิตและการเก็บ ทั้งน้ำแข็งซองและน้ำแข็งยูนิต ซึ่งมีอุณหภูมิต่ำและไม่เน่าเสีย มีโอกาสปนเปื้อนจากอันตรายต่างๆได้ จึงทำให้มีการใช้น้ำที่มีคุณภาพต่ำในการผลิต รวมทั้งขาดการดูแลรักษาสุขลักษณะ ระหว่างการผลิต ส่งผลให้ยังมีจุลินทรีย์ปนเปื้อนอยู่ในน้ำแข็ง และอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภค ในความเป็นจริง กระบวนการแช่เยือกแข็ง เป็นการเปลี่ยนแปลงสภาวะของน้ำที่เป็นของเหลวให้เป็นน้ำแข็ง ไม่สามารถลดอันตรายทางด้านกายภาพและเคมี ในน้ำที่นำมาผลิตน้ำแข็งได้ อีกทั้งไม่ได้เป็นกรรมวิธีที่ทำลายจุลินทรีย์ ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย และจุลินทรีย์ก่อโรค แต่เป็นการใช้อุณหภูมิภูมิต่ำ เพื่อยับยั้งการเพิ่มจำนวนของจุลินทรีย์เท่านั้น หลักสำคัญในการผลิตน้ำแข็งให้มีคุณภาพและความปลอดภัย คือกระบวนการเตรียมน้ำที่ใช้ในการผลิต ซึ่งจำเป็นต้องใช้น้ำที่ผ่านกระบวนการปรับคุณภาพและฆ่าเชื้อแล้ว การใช้น้ำที่ไม่มีคุณภาพในการผลิตน้ำแข็ง จะผลให้ยังมีจุลินทรีย์ปนเปื้อนอยู่ในน้ำแข็ง และอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคได้ นอกจากนี้ขั้นตอนการบรรจุ ก็เป็นจุดที่เสี่ยงต่อการปนเปื้อน การเตรียมน้ำที่ใช้ผลิตน้ำแข็ง ใช้กระบวนการเดียวกันกับการผลิตน้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท ตั้งแต่การคัดเลือกแหล่งน้ำดิบที่มีคุณภาพดี และควรมีการตรวจคุณภาพทางฟิสิกส์และเคมีของน้ำดิบ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง เพื่อให้น้ำที่นำมาใช้ผลิตน้ำแข็งที่มีคุณภาพตามมาตรฐาน โดยหากใช้น้ำประปาที่ได้มาตรฐาน ก็จะช่วยให้การจัดการระบบปรับปรุงคุณภาพของน้ำดิบไม่ยุ่งยาก และมีประสิทธิภาพมากขึ้น โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสำหรับเครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆสูงจนเกินไป หากน้ำดิบหรือน้ำประปาที่ใช้ในการผลิต ความกระด้างหรือปริมาณของแข็งสูง อาจทำให้น้ำแข็งที่ผลิตได้มีตะกอน โดยเฉพาะเมื่อน้ำแข็งละลาย จะมองเห็นตะกอนที่ก้นภาชนะได้ชัดเจน จึงควรปรับคุณภาพน้ำที่จะนำมาใช้ผลิตน้ำแข็ง ตามกระบวนการผลิตน้ำอ่อน หรือใช้ระบบผลิตน้ำ อาร์ โอ นอกจากนี้น้ำที่ใช้ในการทำความสะอาดพื้นผิวสัมผัสน้ำแข็ง ก็ต้องเป็นน้ำที่มีคุณภาพตามมาตรฐานน้ำบริโภคด้วย ทั้งนี้การปรับปรุงคุณภาพทางจุลินทรีย์ หรือการฆ่าเชื้อในน้ำที่นำมาใช้ผลิต เป็นจุดสำคัญ แต่ผู้ประกอบการมักจะละเลย เพราะมีความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องว่า ขั้นตอนการผลิต การเก็บรักษา และการขนส่งน้ำแข็ง ทำที่อุณหภูมิต่ำ สามารถทำลายและป้องกันการปนเปื้อนจากเชื้อจุลินทรีย์ได้ น้ำดิบและน้ำที่ใช้ในการผลิตที่ปรับคุณภาพแล้ว ต้องเก็บไว้ในสภาวะที่เหมาะสม เพื่อป้องเพื่อป้องกันการปนเปื้อน อย่างไรก็ตาม ผู้ประกอบการจะต้องดำเนินการทวนสอบคุณภาพของน้ำที่ใช้ผลิตน้ำแข็ง ให้มีคุณภาพหรือมาตรฐานเป็นไปตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ว่าด้วยน้ำแข็ง โดยส่งตัวอย่างตรวจวิเคราะห์ทางห้องปฏิบัติการ อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้ง กระบวนการผลิตน้ำแข็งซอง ขั้นตอนการผลิตน้ำแข็งซองและน้ำแข็งบด เริ่มจากการเติมน้ำที่ผ่านการปรับคุณภาพแล้ว ลงในซองที่ไม่มีรอยรั่วหรือแตก จากนั้นยกซองที่เติมน้ำแล้วแช่ลงในบ่อน้ำเกลือ ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งของน้ำ โดยระวังอย่าให้น้ำเกลือกระเซ็นลงในซอง เป่าลมลงในซองน้ำแข็งและดูดไส้กลางน้ำแข็ง เพื่อไล่อากาศ และดึงเอาตะกอนที่เกิดจากของแข็งในน้ำ ที่ลดการละลายลงเมื่ออุณหภูมิลดลง เมื่อน้ำในซองแข็งตัวแล้ว จึงยกซองขึ้นจากบ่อน้ำเกลือ และล้างซองน้ำแข็ง ก่อนจุ่มลงในบ่อ ถอดซองเพื่อป้องกันไม่ให้บ่อถอดซองสกปรกมากขึ้นไปอีก ในกรณีที่น้ำในบ่อถอดซองเป็นน้ำเวียน ต้องใช้น้ำที่มีคุณภาพมาตรฐานเทียบเท่าน้ำที่ใช้ผลิตน้ำแข็ง และเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ ที่อาจปนเปื้อนจากซองน้ำแข็ง และสภาพสภาพการใช้ซ้ำ โดยวัดปริมาณคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำหลังเติม และทิ้งไว้ให้คลอรีนทำปฏิกิริยา และฆ่าเชื้อโรคในน้ำเป็นเวลา สามสิบ นาที ต้องมีปริมาณคลอรีนอิสระคงเหลือในน้ำอย่างน้อย ศูนย์จุดห้า พี พี เอ็ม และควรตรวจเฝ้าระวังปริมาณคลอรีนอิสระคงเหลือ อย่างสม่ำเสมอด้วยความถี่ที่เหมาะสม หากน้ำในบ่อมีปริมาณน้อยกว่า ศูนย์จุดสอง พี พี เอ็ม ต้องดำเนินการเติมคลอรีนเพิ่ม รวมทั้งเปลี่ยนน้ำ และรักษาความสะอาดของบ่ออย่างสม่ำเสมอ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของจุลินทรีย์ในการผลิตและบันทึกผล ในกรณีน้ำแข็งด้วยน้ำฉีดซองน้ำแข็งจากสายยาง น้ำที่ใช้ต้องผ่านการปรับปรุงคุณภาพ ให้มีมาตรฐานเดียวกับน้ำที่ใช้ผลิตน้ำแข็ง เช่นเดียวกับกรณีข้างต้น และมีการดูแลความสะอาด และการจัดเก็บสายยางไม่ให้มีการสะสมของตะไคร่น้ำ และไม่เกิดการปนเปื้อน จากจากนั้นเทน้ำแข็งที่ละลายแล้วออกจากซอง โดยบริเวณลานเทน้ำแข็งนี้ ควรกำหนดเป็นพื้นที่หวงห้าม เพื่อควบคุมสุขลักษณะส่วนบุคคล โดยเฉพาะรองเท้าต้องสะอาด ใช้เฉพาะบริเวณนั้นๆ และฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน สำหรับพื้นผิวของลานเทน้ำลานเทน้ำแข็ง ควรทำด้วยวัสดุที่ทนทาน ไม่ผุกร่อนง่าย เพื่อป้องกันการปนเปื้อน และการสะสมของสิ่งสกปรกต่างๆ หากพื้นของโรงงานน้ำแข็งซองบางส่วนเป็นไม้ เช่นลานขนส่ง ไม้นั้นจะต้องเรียบ ไม่มีเสี้ยนหลุดรอด ไม่มีน้ำขังอาด โดยพื้นผิวสัมผัสอาหารควรทำความสะอาด และฆ่าเชื้อด้วยคลอรีน หนึ่งร้อย พี พี เอ็ม อย่างสม่ำเสมอ น้ำแข็งซองไม่มีการบรรจุ เพียงฉีดน้ำล้างทำความสะอาดภายนอก ตัดเป็นก้อนแล้วนำขึ้นรถขนส่ง บางครั้งจะมีการบดบรรจุถุงหรือกระสอบ แล้วนำขึ้นรถขนส่ง น้ำแข็งซองที่ยังไม่ตัดหรือบด ควรเก็บรักษาในบริเวณที่ปิดมิดชิด และรักษาอุณหภูมิเหมาะสม ป้องกันมิให้มีการปนเปื้อน กรณีที่มีการใช้น้ำล้างน้ำแข็ง หรือน้ำที่มีโอกาสสัมผัสกับน้ำแข็ง ต้องใช้น้ำที่มีคุณภาพมาตรฐานเช่นเดียวกับน้ำที่ใช้ผลิตน้ำแข็ง สำหรับการผลิตน้ำแข็งบด จะนำน้ำแข็งที่เทออกจากซองแล้วมาผ่านเครื่องตัดหรือบด ก่อนนำไปบรรจุลงถุงหรือกระสอบที่ผ่านการล้างทำความสะอาด เพื่อลดโอกาสปนเปื้อนจากสิ่งสกปรกที่ติดมากับถุงหรือกระสอบ กระบวนการผลิตน้ำแข็งยูนิต น้ำแข็งยูนิตเช่นน้ำแข็งหลอด น้ำแข็งก้อน น้ำแข็งเกล็ดเป็นต้น ผลิตโดยเครื่องทำน้ำแข็งอัตโนมัติ ที่ออกแบบให้มีลักษณะเป็นระบบปิด จึงช่วยป้องกันการปนเปื้อนจากสิ่งแวดล้อมได้ หากน้ำที่นำมาใช้ผลิตน้ำแข็งยูนิตมีคุณภาพดี น้ำแข็งยูนิตที่ผลิตได้ก็จะมีคุณภาพดีเช่นกัน ทั้งนี้ไม่ควรนำน้ำที่ไม่มีการควบคุมการจัดเก็บที่ดี เช่นน้ำที่ควบแน่นและเก็บอยู่ในบ่อเปิดใต้เครื่องทำน้ำแข็ง กลับมาใช้ในการผลิต ตัวอย่างขั้นตอนการผลิตน้ำแข็งหลอด แสดงในภาพที่ เจ็ดขีดสอง กระบวนการภายในเครื่องผลิตน้ำแข็งหลอดอัตโนมัติ เริ่มจากหัวจ่ายน้ำซึ่งจะลำเลียงน้ำที่ผ่านการปรับคุณภาพแล้ว ผ่านเข้าไปในท่อฟรีเซอร์ ซึ่งจะเป็นลักษณะคล้ายๆรังผึ้งดังภาพที่ เจ็ดขีดสาม จากบนลงล่าง หมุนเวียนเช่นนี้เรื่อยๆ ซึ่งมีน้ำยาทำความเย็นเวียนอยู่รอบนอก เพื่อทำให้น้ำที่อยู่ในรูแข็งตัวเป็นน้ำแข็ง โดยขนาดความหนาของก้อน หรือขนาดของรูตรงกลางนั้น ระบบสามารถปรับได้ตามต้องการ เมื่อถึงเวลาที่ได้กำหนด ระบบจะใช้ก๊าซร้อนจากระบบทำความเย็น ก๊าซร้อนดังกล่าวจะไปละลายผิวของน้ำแข็งกับผิวของพิมพ์น้ำแข็ง ให้หลุดจากผิวท่อ หล่นลงมาโดยน้ำหนักของน้ำแข็งเอง น้ำแข็งที่ได้จะถูกตัดเป็นก้อนเล็กๆ ด้วยใบมีดของเครื่องตัดน้ำแข็ง ซึ่งอยู่ด้านล่างและลงถังเก็บต่อไป ระบบจะทำงานเป็นวัฏจักรเช่นนี้ต่อไปเรื่อยๆ จนมีการปิดเครื่องหรือมีเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งตัดการทำงาน ตัวอย่างขั้นตอนการผลิตน้ำแข็งก้อนตัน น้ำแข็งลักษณะนี้จะไม่มีรูตรงกลาง เป็นน้ำแข็งที่มีการละลายช้ากว่าน้ำแข็งหลอด หลักการทำน้ำแข็ง แม่พิมพ์จะเป็นลักษณะถ้วยแก้วคว่ำ เรียงกันเป็นแผงบล็อก ท่อทำความเย็นจะขดอยู่บนก้นของแก้วคว่ำ ดังภาพที่ เจ็ดขีดสี่ ด้านล่างบล็อกน้ำแข็งจะมีหัวฉีดน้ำ ซึ่งมีหน้าที่ฉีดน้ำเข้าไปในพิมพ์น้ำแข็งของแต่ละก้อน เมื่อเครื่องทำงาน ระบบทำความเย็นจะหมุนเวียน ส่วนหัวฉีดน้ำจะฉีดน้ำเข้าชุดพิมพ์น้ำแข็ง ระบบทำงานเช่นนี้เรื่อยๆ น้ำจะค่อยๆจับตัวตัวเป็นก้อนน้ำแข็งดังภาพที่ เจ็ดขีดห้า เมื่อถึงเวลาที่กำหนด ระบบจะส่งก๊าซร้อนผ่านท่อที่ขดบนก้นพิมพ์น้ำแข็ง ผิวของน้ำแข็งจะหลุดจากพิมพ์น้ำแข็ง หล่นลงถังเก็บน้ำแข็งดังภาพที่ เจ็ดขีดหก และเริ่มช่วงเวลาทำน้ำแข็งใหม่ ระบบจะทำงานเช่นนี้เป็นวัฏจักร ส่วนน้ำแข็งก้อนเหลี่ยม หลักการทำงานและหลักการทำน้ำแข็ง จะเหมือนยูนิตก้อนกลมตัน แตกต่างกันตรงพิมพ์ของน้ำแข็ง ขั้นตอนสุดท้าย คือการบรรจุน้ำแข็งยูนิตลงในถุงพลาสติกหรือกระสอบ โดยการบรรจุถุง มักจะใช้เครื่องบรรจุระบบปิด และบรรจุลงถุงพลาสติกใหม่จากโรงงาน จึงไม่ค่อยมีปัญหาการปนเปื้อน แต่การบรรจุลงกระสอบ มักจะใช้กระสอบที่บรรจุซ้ำ จึงต้องมีการทำความสะอาดกระสอบที่เหมาะสม เพื่อลดการปนเปื้อนจากกระสอบที่สัมผัสกับน้ำแข็งโดยตรง เช่นเดียวกับกรณีน้ำแข็งซอง ในวงเล็บ ดูรายละเอียดในบทที่ แปด เรื่องการป้องกันการปนเปื้อนซ้ำ การผลิตน้ำแข็งยูนิตมีผลพลอยได้ คือ น้ำที่เกิดจากน้ำแข็งละลาย ซึ่งจะถูกเก็บไว้ในถังด้านล่างของตัวเครื่อง จะสามารถปั๊มกลับไปใช้ในการผลิตใหม่ได้ อย่างไรก็ตามน้ำที่ควบแน่น และกลั่นตัวหยดจากเครื่องผลิตน้ำแข็งอัตโนมัติไม่ให้นำกลับมาใช้ผลิตน้ำแข็งได้อีก เพราะมีคุณภาพไม่ปลอดภัยในการบริโภค สถานที่เก็บรักษาน้ำแข็งบริโภคเพื่อจำหน่าย หนึ่ง ต้องสะอาดและแบ่งพื้นที่เป็นสัดส่วนเฉพาะ สอง มีระดับยกสูงกว่าทางเดินภายในบริเวณสถานที่เก็บรักษาน้ำแข็ง สาม ทำด้วยวัสดุที่ไม่เป็นพิษ และเป็นวัสดุพื้นผิวเรียบ ทำความสะอาดได้ง่ายๆ สี่ มีลักษณะที่ง่ายต่อการทำความสะอาด ห้า มีลักษณะปกปิดที่ป้องกันมิให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดจากภายนอกปนเปื้อนน้ำแข็งได้ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง ติดตามผลงานอื่นๆของเราได้ที่ช่อง YouTube Excellent Product and Supply และขอขอบพระคุณเอกสารคู่มือสำหรับผู้ควบคุมการผลิต น้ำบริโภคในภาชนะบรรจุที่ปิดสนิท น้ำแร่ธรรมชาติและน้ำแข็งบริโภคจากกองอาหารสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา